ครับ ยิ้มหน่อยจิกาฟันขึ้นแล้วอ่ะ ฟันขึ้นแล้วใช่ไหม นี่เดี๋ยวดูสิดูข้าวโพดหน่อย ดูข้าวโพดหน่อย ดูข้าวโพดหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยข้าวโพดหน่อย
โอ้ย
จะหนูอะไรเนี่ย มันเป็นตัวอะไร
นั่นตัวอะไรอยากกินข้าวเหนียวแบบนั้นเลยอ่ะ
มันเป็นบี้แน่ๆ
มันมีแน่ๆเลยเหรอคะ เออ อ้าวในจานมารินก็มี
แอบขโมย
แอบขโมยเหรอคะ ไม่พอเหรอคะ
ไม่โบ
หยิบกินเลย หยิบหมูกินด้วยค่ะ หยิบหมูกินด้วยค่ะ
แต่สุดท้าย
แล้วหยิบหมูมากิน นั่นแหละ เออเก่งมากเลย
มีมันจะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มารินกินอะไรคะ
กินข้าวเหนียวหมู
ข้าวเหนียวอะไรนะ
หมูปิ้งนะจ๊ะ
หมูปิ้งจากไหนคะ หน้าการ
กินหน้าตาจ๊ะ
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
แบบมีพริกแกง
แล้วหมูปิ้งรสชาติเป็นยังไงคะ
เป็นแบบนิ่ม
นิ่มๆอร่อยไหมคะ
ๆมากเลยนะ
กินโชว์สิคะ กินยังไงคะวิธีกินหมูปิ้ง แล้วก็ตามด้วย <laughs> เต็ม10ให้กี่คะแนนคะ โอ้โห เต็ม10ให้กี่คะแนนคะ กี่คะแนน
จาก4คะแนน
นะคะ